กว่า ยี่สิบ ปีบนเส้นทางการเมืองของชายชาติเสือผู้ไม่เคยถอยจากวันที่ไม่มีพรรคมีแต่พวก สู่การเป็นผู้แทนของพี่น้องชาวสงขลา
เราสัญญากันว่า เราต้องลบมาช่วยกันกอบกู้ประชาธิปัตย์ ของเราไว้ได้ เพราะผมเชื่อว่าไม่มีใครรู้ปัญหาของท้องถิ่น ดีกว่าคนในท้องถิ่น ไม่มีใครรู้วิธีการแก้ปัญหาของท้องถิ่นได้ดีกว่าคนท้องถิ่น ที่สำคัญนักการเมืองท้องถิ่น ไม่ว่านายกอบจนายกเทศบาลนายกอบตครับ ต้องเอาใจประชาชนในท้องถิ่นนั่นนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เริ่มจากการเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต ห้า จังหวัดสงขลา ในนามพรรคประชาธิปัตย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชน เขต ห้า ให้เป็นผู้แทนของพี่น้อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทั่วประเทศ เลือกให้เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แม่ทัพภาคใต้ตั้งแต่เป็นสสสมัย แรก และวันนี้นายกชายพร้อมแล้ว ที่จะเป็นแม่ทัพขับเคลื่อนภาค ใต้ให้กลมเกลียวรวมพลังประชาธิปัตย์ภาคใต้ให้เป็นหนึ่งเดียว พบแล้วจะรักรู้จักแล้วจะชอบนายกชายเดชอิศม์ขาวทอง
ท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรของภาคใต้ทุกท่าน ตัวแทนพรรค สาขาพรรค ผู้ช่วยสส วันนี้เราได้รับเกียรติจาก สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเกือบทั้งหมดมาด้วย สมาชิก สภาเทศบาลนครหาดใหญ่ทั้งหมด มาด้วย ข้าขอต้อนรับพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ ภาคใต้ด้วยความรักด้วยความเคารพด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ที่สำคัญมาก นะครับที่เราร่วมพลัง ประชาธิปัตย์ จริงๆประชาธิปัตย์ทั่วประเทศครับแต่วันนี้ผมจะขอพูดในเรื่องของประชาธิปัตย์ภาคใต้ นะครับ ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณ ทุกคนนะครับที่เสียสละเวลามารวม การอบรมการสัมมนา ในวันนี้ และก็ขอใช้โอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ทั่วประเทศ นะครับ เมื่อวันที่สิบแปดธันวาคม ปีหกสี่ที่ผ่านมา พี่น้องได้ให้ความไว้วางใจ เลือกผม มาทำหน้าที่เป็นรองหัวหน้าพรรค ภาคใต้ ผมยืนยันตรงนี้ครับพี่น้องครับ ว่าผมต้องไม่ทำให้พี่น้องชาวประชาธิปัตย์ต้องผิดหวังในตัวผมอย่างแน่นอน ที่นี้พี่น้องที่เคารพครับ หน้าที่แรกที่ได้รับการเลือกตั้ง ผมคิด ทันทีทันใด คือการ ฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ กลับมายิ่งใหญ่ให้ได้ ความหมายของการฟื้นฟูในความหมายของผมก็คือ ทำมันพลือก็ได้ที่ถูกกฎหมายครับ ที่ทำให้ประชาธิปัตย์ ชนะการเลือกตั้งให้มากที่สุด ที่นี่พี่น้องที่เคารพครับ พรรคประชาธิปัตย์ เป็นสถาบันการเมือง พรรคประชาธิปัตย์ ไม่มีเจ้าของเหมือนพรรคอื่นๆแต่เจ้าของประชาธิปัตย์ก็คือพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ มาเป็นเจ้าของ เพราะประชาธิปัตย์จะมีประชาธิปไตยมากที่สุดในพรรค เพราะการมีประชาธิปไตยมากที่สุดมันมีทั้งบวกทั้งลบ ทางบวกก็คือ ความมั่นคงที่ต้องเดินไปข้างหน้า แต่ทางลบก็คือบางที่มันเลือกตั้งกันบ่อยเหลือเกินในพรรค ไล่คนเตะหน่อยออกหน่อยใจก็ออกจากพรรคไป ที่นี่พี่น้องที่เคารพครับ จากการประเมิน การเลือกตั้งในปีหกสองมาจนถึงวันนี้ แล้วประเมินต่อไปว่าการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น ในเวลา ถ้ากรอบกำหนดก็ไปกรอบเวลายี่สิบสาม มีนา ปีหกหก แต่ถ้าอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นก่อนก็อาจจะเร็วขึ้น เราวิเคราะห์ออกมาครับผมใจมหาลัยสงขลานครินทร์รวมกับทีมงานผม วิจัย ออกมาว่าประชาธิปัตย์เรา แก้ทั้งสามข้อนี่ครับปรับปรุงสามอย่าง หนึ่ง นะครับความเป็นหนึ่งเดียวของประชาธิปัตย์ในแต่ละจังหวัด เราต้องยอมรับในอดีตกับ ประชาธิปัตย์แต่ละจังหวัด มีทีม A ทีม B บางจังหวัดมีทีม C สงขลาผมนี่ครับ ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา ไม่เคยเป็นหนึ่งเดียวเลยความเป็นประชาธิปัตย์ มีอย่างน้อยทีม A ทีม B ครับ แล้วทีม A ทีม B นี่ เชียร์กันครับ เชียร์ให้ตกกันแต่ว่าไม่เชียร์ได้ ทีม A ก็เชียร์ให้ทีม B ตกทีม B ก็เชียร์ให้ทีม A ตกมันอยู่บันนี้มาตลอด แต่วันนี้ผมบอกกับพี่น้องว่า สงขลาคือเมืองหลวงภาคใต้สงขลาคือเมืองหลวงประชาธิปัตย์ วันนี้เราร่วมพลัง เป็นหนึ่งเดียว ตั้งเก้าคนเก้าเขต ทุกคนต้องเดินหน้าเสียงตั้งเก้าเขตกับ น้องสั้นแปดเขตหนึ่งก็ต้องหาเสียงตั้งเก้าเขต นิพัฒน์อยู่เขตสองก็ต้องหาเสียงตั้งเก้าเขต พี่สุรินทร์ปาลาเล่ ผม ทุกคน ต้องเดินตั้งจังหวัดตั้งเก้าเขต พอเราร่วมพลังมานี่ครับ พี่น้องประชาธิปัตย์เตหน่อยใจพวกเราเริ่มเข้ามาเข้ามา เด็กรุ่นไหมเริ่มมีความมั่นใจในพวกเราเข้ามาเข้ามา เพราะทุกจังหวัด ผมอยากให้เป็นหนึ่งเดียวหมด เรื่องที่สองกับ บุคลิก ของผู้สมัครสสประชาธิปัตย์ ที่ผ่านมาบางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนบางคน มีเสียงสะท้อนนึงใจไม่ตึงพึงไม่ได้ ขี้เหนียว นะครับห่างกับประชาชน พอเห็นว่าเมื่อก่อนกระแสผักมันดีครับ เราก็เลยไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยติดดิน ที่นี่ถ้าเราปรับข้อนี้กับ คำว่าใจถึงพึงได้ไม่ใจต้องเรื่องเบียร์อย่างเดียวครับ เรื่องใจนี่ครับเข้าไปพบอยู่กับพี่น้องประชาชน ข้อที่สองพันข้อที่สามครับ ข้อมูล ผมอาจจะแล่งลงรายละเอียดมากไม่ได้ข้อมูลแต่ผมเคยแล่งกับพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ ที่เป็นซ่อๆกับ การประชุม ประชาธิปัตย์ภาคใต้ผมแล่งมาสามที่คนแล้วว่าข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญมาก ท่านต้องทำข้อมูลให้ละเอียด แพ้นาอยู่ที่ข้อมูลกัน เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ทำสามข้อดีนะครับ หนึ่ง ความเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัด สอง ใจถึงพึงได้ติดดินอยู่กับประชาชน สามข้อมูลปลอม ที่นี่หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของพรรค หน้าที่ของพรรคคือใครครับผม เป็นรองหัวหน้าพรรคที่ดูแลภาคใต้ สองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตันจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ สาม ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนซึ่งเป็นเลขาธิการพรรค สี่พีดิพลบุญยามณีซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์อีกคนหนึ่งในภาคใต้ เราตั้งสี่คน และทีมกรรมการบริหารมีหน้าที่ไปเสริมสามหัวข้อของฐานเนี่ยครับ แน่นอนครับ หนึ่ง สามบวกหนึ่งกับพวกเราเลยครับ เพิ่มคะแนนให้ท่านเป็นทวีคูณแต่ถ้าท่านทำได้ท่านชนะแน่นอน ที่นี่พี่น้องที่เคารพครับ พอเราฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์แล้วนี่ครับ สิ่งสำคัญเรา เป้าหมายของเราคือฟื้นฟูประเทศ การฟื้นฟูประเทศก็คือการทำนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ ที่สอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องประชาชน นโยบายระดับประเทศที่ดีอยู่แล้วครับเช่นประกันรายได้เกษตรกรเนี่ย ไอ้ดีอยู่แล้วต้องทำต่อ นโยบายข้อที่สองครับ ผมเห็นว่ารัฐบาลจุดนี้กับรัฐบาลเราเนี่ย ให้ความสำคัญหน่อยแต่จริงๆมีประโยชน์มากคือเรื่องกระจายอำนาจ ผมถามพี่น้องเราทุกคนนี่ครับใครอีโรปัญหาของท้องถิ่น ได้ดีว่าคนในท้องถิ่นนั้นๆใครอีโรวิธีการแก้ปัญหาของท้องถิ่นนั้นๆได้ดีว่าบุคคลในท้องถิ่น ที่สำคัญกับ นักการเมืองท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นเอาใจใครครับ เอาใจพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นนั้น พอถ้า ไม่ชนะใจประชาชน ทำสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นอีกสี่ปีเขาไม่เลือก ตก แต่ถ้าไม่เน้นกระจายอำนาจ เราเน้นส่วนกลางส่วนภูมิภาค ถ้ามาข้าราชการมาจากไหนครับ มาจากต่างจังหวัดมั่งมาจากต่างภาคมั่ง ไม่เข้าใจปัญหาไม่รู้วิธีการแก้ปัญหา ที่สำคัญเขาเอาใจใครครับ เอาใจปลัดกระทรวงเอาใจเจ้านายที่อยู่ในส่วนกลาง เพราะ เขาจะได้ความดีความชอบความเติบโตทางราชการเขาก็อาศัยเจ้านายเขา แค่ลักคิดไปเนี่ยครับ ทำให้เรารู้ได้เลยว่าการกระจายอำนาจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด พี่น้องแล่ตัวโลกกับประเทศที่เจริญแล้ว ท้องถิ่นก็ต้องโต นะครับส่วนกลางส่วนกลางต้องเล็กลง นะครับตรงนี้ผมอยากฝากพวกเราชาวประชาธิปัตย์ว่าให้ความสำคัญ ที่ในนโยบายในระดับประเทศต่อเดียวหัวหน้าพรรคลงมา ให้หัวหน้าพรรคก็ใช้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ผมจะโฟกัสลงมาที่ ภาคใต้ นะครับนโยบายในส่วนของภาคใต้นี่ มีความสำคัญมากต่อการพัฒนาประเทศ นะครับพอเราพัฒนาภาคใต้ก็เท่าพัฒนาประเทศ วันนี้พี่น้องเชื่อไหมครับเรามีมหาลัยอยู่ในภาคใต้สิบแปดมหาลัยครับ ต่างของรัฐต่างของเอกชน ทุกมหาลัยพร้อม ที่จะมารวมกับประชาธิปัตย์เพื่อรวมกันทำนโยบาย ที่เป็นความเจริญของภาคใต้ แล้วในสิบสี่จังหวัดภาคใต้เราครับ มีคนที่มีความรู้ มีคนที่มีประสบการณ์มากไม่หน่อยว่าภาคอื่นในประเทศไทยเลย บุคคลเหล่านี้กับพร้อม ที่จะมารวมกับพวกเราในการทำนโยบาย ของพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาไหมติดตรงกับความต้องการของพี่น้องในสิบสี่จังหวัดภาคใต้ ผมยกตัวอย่าง เรื่องถนนหนทางนี่ครับ เราเคยคิดกัน ปฏิญญาตุงสงครับ ว่าเราต้องมีถนนอีกเส้นหนึ่ง นะครับ ตัดจากกรุงเทพไปถึงชายแดนมาเลเซีย อาจจะเป็นถนนในเชิงคมนาคมกันการท่องเที่ยวกัน เพราะเรามีอยู่เส้นเดียวนี่ครับเวลาเราซ่อม เกิดอุบัติเหตุบาง เวลาในการขนส่งสินค้าแทนที่ส่งในหนึ่งวันสองวันสามวัน ล้วนแล้วแต่การเพิ่มต้นทุนทั้งสิ้น เรื่องการท่องเที่ยว สมควรแล้วหรือยัง ที่เราจะ จัดโครงข่ายการท่องเที่ยวระหว่างจังหวัด ทำถนนไหมจ่ายทางคมนาคมในการท่องเที่ยว คนมาเที่ยวจังหวัดนี้ต้องมาเที่ยวอีกสองจังหวัดเนี่ย โครงข่ายเนี่ยครับ เราควรทำขึ้นมาไหม ที่นี่พี่น้องที่เคารพครับ เรื่องต่อมา การพัฒนาแต่ละโซนนั้นครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องทะเลสาบสงขลานี่ครับ ทะเลสาบสงขลาเมื่อก่อนครับ น้ำมันไหลจากขอบทะเลสาบเนี่ย ไม่ว่าจากพัทลุงนครศรีธรรมราชสงขลา ไหลลงทะเลสาบและระบาย ออกไปสู่อ่าวไทย แต่วันนี้ทะเลสาบสงขลาตื่น น้ำเสียจากหลายๆแห่งลงไปทะเลสาบสัตว์น้ำก็ ขาดความอุดมสมบูรณ์ตอนนี้หลายชนิดสูญพันธุ์ ผมเชื่อว่าถ้าเราไม่คิดวันนี้ครับทะเลสาบสงขลา อีกสิบปี อาจจะไม่มีสัตว์น้ำเหลือสักตัว อาจจะกลายเป็นทะเลทรายก็ได้ มันถึงเวลาแล้วหรือยังครับ เราต้องขุดลอกทะเลสาบ ผมใช้คำว่าเส้นเลือดใหญ่ว่ากับ กลางทะเลสาบกับขุดไปถึงนครศรีธรรมราชครับ อาจจะกว้างสักร้อยเมตร หรือสักร้อยยี่สิบเมตร นะครับถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ ดินที่ได้จากขุดนี่ครับ ทำเกาะกลางทะเลสาบสักสองเกาะก็อย่างได้เลย พอที่ดินในทะเลสาบพื้นที่สามแสนว่าหลาย ทำเกาะละ ห้าร้อยหลายห้าร้อยหลายสองเกาะนี่ครับ ทีนี้หลังจากนั้นก็ทำเส้นเลือดฝอยครับโยงไปถือคลองต่างๆ คลองมาจากไหนที่ลงทะเลสาบก็โยงไปข้าวเส้นเลือดใหญ่ มันจะเป็นโครงข่ายครับ ถ้าเราทำมันนี้ได้ศึกษาแล้วทำได้เป็นนโยบาย ต่อไปปัญหาน้ำท่วมจะไม่มี น้ำมันจากปัตตาลุงจากสงขลานครไหลลง ทะเลสาบแล้วระบายออกสู่อ่าวไทยสะดวก สองพอไหล สู่อ่าวไทยสะดวกแล้ว ทำให้น้ำเนี่ยมันไหลฟลูมันสะอาดขึ้นนะครับ พอน้ำสะอาดขึ้น สัตว์น้ำมันขยายพันธุ์ได้ไว ความอุดมสมบูรณ์ของทะเลสาบก็มากขึ้น ข้อสุดท้ายที่รายแท้มาคือการท่องเที่ยว ต่อไปบ่อเรือจากเอาไทยเข้ามาในทะเลสาบได้ไปตาม ลำคลองต่างๆได้หมดนี่ครับ ถ้าว่าการท่องเที่ยว มันเป็นรายได้มหาศาลเพราะคนรู้จักทะเลสาบทั่วโลกรู้จัก ในประเทศไทยทุกจังหวัดรู้จักทะเลสาบสงขลา เนี่ยสิ่งนี้พี่น้องครับที่เราต้องคิดมาเป็นนโยบาย เรื่องต่อมา การค้าชายแดนนี่ครับ รายได้ ของ ด่านสะเดานี่ครับ เราได้รายได้ เข้าประเทศปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามแสนล้าน แค่พี่น้องไปเล่สิบปีที่แล้วกับวันนี้ครับ เร่งระบายสินค้าชาวบ้านจากมาเลเซียมาค้นสินค้าอย่างค้นสินค้าจากรถไปสู่รถบนนุนอยู่เลยครับ สมควรแล้วหรือยังเรามีอาณาเขต คนมาเลเซียมารับซื้อตรงนี้คนไทยไประบายสินค้าตรงนี้ ไปสู่กลาง หรือ การเข้าออกชายแดนนี่ครับ คนมาเลเซียสิงคโปร์อินโดอยากให้เข้ามาจ่ายเบี้ยในเมืองไทย แต่ปรากฏว่าเรามีเงินค่อยมาก บางครั้งใช้เวลาเป็นวันไม่เข้ามาได้ บางครั้งก็ครึ่งวัน ผมถามนี่บอกความไม่สะดวกไปเดี๋ยวคนที่อยากมาจ่ายเบี้ยบ้านเรา มาครั้งเดียวก็ไม่อยากมาแล้ว ของมาเนี่ยครับ เป็นเรื่องที่เราต้องแก้ นะครับ เรื่องต่อมาครับ พี่น้องจำได้นะ น้องมิลลิ ที่ร้องเพลง กินข้าว ข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีครับ ผมใจก็ว่าซอฟต์พาวเวอร์ เป็นเรื่องเล็กแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ พอลุงคุณเจ้าคนข้าวแถวเอินมา กินเหนียวมะม่วงเต็มหมด กลายเป็นคนต่างประเทศยังมาเที่ยวเมืองไทยยังมากินเหนียวมะม่วง แล้วเรามีสิ่งดีๆอยู่มากในภาคใต้ เทสุราษฎร์ หอยนางรม ที่รสชาติดีที่สุดใหญ่ที่สุด ถ้าเราทำแบบ ซอฟต์พาวเวอร์ไปดิมันจะดังคนก็ยังมากินหอยนางรม สงขลาเรามีทุเรียนซอกน้ำ กับที่ข้าวปลากับ ข้าวทุเรียนซอกฝน ปลอกฝนจากกระดามันตกก็ตกตีนั้นกันจากเอาไทยตกก็ตกนั้นกันรสชาติเป็นพิเศษ มีปลากระพงซ้ำน้ำในทะเลสาบสงขลาไป ถ้าเราทำเหมือนซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย คนก็ยากมาก เนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราต้องคิดแล้วมาทำนโยบายกัน เรื่องสุดท้ายที่อยากฝากนโยบายวันนี้ เรื่องเอกราชสิ่งแวดล้อม ผม ใช้คำพูดนี้ทุกเวทีตลอด เพราะอะไรครับ เพราะรัฐบาลทุกรัฐบาลให้ความสำคัญกับเอกราชเหนือดินแดน เอกราชเรา เราต้องซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เป็นหมื่นล้านครับ ถ้ามาพี่น้องคนไทยนี่ ตายโดยสงครามมั้งไหมแผ่นดินไทยทุกแบ่งแยกไปมั้งไหมไม่มีครับ แต่สิ่งแวดล้อม ทำให้คนไทยต้องตาย โดยการเป็นมะเร็ง โดยการกินสารพิษเข้าไป วันนี้คนไทยตายโดยโรคมะเร็งวันละเกินสองร้อยคนเลยครับ แล้วมีแนวโน้มมากขึ้นมากขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะเราดีใจว่าโรงงานอุตสาหกรรมมาอยู่ในบ้านเราเต็มไปหมด เราเข้าใจว่านี่คือความเจริญ เราเข้าใจว่าลูกหลานเราจะทำงานดีแล้วเจริญ ข้างๆโรงงานแลกภาษาอังกฤษมั่งแลกภาษาจีนมั่งหรอ แต่เราลืมไปแล้วในแม่น้ำลำคลองครับ เต็มไปด้วยน้ำเสียเต็มหมดปลาตายลอดคลองระบบนิเวศทุกทำลาย หมดกับ น้ำก็ที่ไปถึงปลายน้ำครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำ เราเอามาทำน้ำประปา น้ำกินน้ำจ่าย เราบริโภคเข้าไปในร่างกายทุกวันทุกวันทุกวัน สารพิษที่เรามองไม่เห็นนะครับ สุดท้ายเราก็เป็นโรคลายเป็นมะเร็งแต่ละคนเป็นมะเร็งต้องอายุบากๆเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้เด็กๆเป็นมะเร็งกันหมดแล้ว ไล่จังหวัด บ้านเราที่โรงงานยังไม่มากว่าอุดมสมบูรณ์ยังมีแต่ถ้าเราไม่ป้องกันไม่คิด ในอนาคตครับ เราจะมีปัญหาปะเนี่ยนี่ผมนี่จังหวัดสงขลายึดครอง ผู้มีได้มาแล้ว นะครับ และก็เด็กว่ายน้ำในคลองเต็มหมดกับ ยี่สิบปีที่แล้วพอมา ระยะหลัง โรงงานอุตสาหกรรมอยู่เต็ม บ่อดูดทรายเต็มไปหมดในคลอง ผมประกาศเอาเอกราชซึ่งว่าหลอดรับวันนี้เด็กว่ายน้ำในคลองครับน้ำใสสะอาดใสกิ๊บ นี่วันที่ห้ามิถุนายนนี่ครับ คลองอุตภเปา ผมนัดพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดยึดคลองอุตภเปาล็อบมา เต็มไปด้วยโรงงานจริงๆโรงงานนี่ครับ เราอยากให้เขาอยู่ไม่อยากให้เขาปิด แต่ว่าเขาอยู่ได้ พี่น้องประชาชนชาวไทยผมต้องอยู่ได้กัน เขาต้องลงทุนเพิ่มที่ครับ ลงทุนเพิ่มไป สร้างบ่อบำบัดน้ำเสียเพิ่มมานะครับแล้วน้ำที่มีคุณภาพถึงจะปล่อยลงในคลอง ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้เพราะตรงนี้กับ เราควรกลั่นมาเป็นนโยบายว่าเราเอาสิ่งแวดล้อมระดับประเทศลบมาให้กับพี่น้องชาวไทย ที่นี่พี่น้องที่เคารพครับ นั่นคือตัวอย่างในการที่เราจะเดินหน้าทำนโยบายพรรคประชาธิปัตย์ไหม ที่นี่มาพูดถึงการเลือกตั้ง ที่จะมีขึ้น ใน รอบหน้านะครับไม่รู้วันไหนในรอบหน้านี่ครับ ผมขออนุญาตโยนลบไปว่าการเลือกตั้งซ่อม ในเขต นะครับผมนี่ปอบโดยตัวเองครับ ชีวิตการเมืองผมผมเป็นนายกอบจและอายุสามเอ็ดสามสองแล้วครับ ผมไม่เคยพบ การเลือกตั้งครั้งใด ที่อันตรายเหลวน่ากลัว เท่ากันเลือกตั้งซ่อมในเขตอกสงขลาเลยครับ ถ้าเป็นสงครามเนี่ย มาตั้งบนฟ้ามาบนดินมาใต้ดิน อำนาจดัดทรัพยากำลังทุกอย่างใช้หมด คนที่มากบารมีนายพ้นนายปั้นพลเอกเต็มหมดล็อก เราสู้เพราะ เกียรติยศและศักดิ์ศรีของลูกสงขลาของคนใต้ เราสู้ด้วยหัวใจกับ หัวใจยืนสู้กัน ที่สำคัญ เรามีเวทีปราศัยที่สำคัญมาก เราได้อธิบายการเมือง เปิดเวทีครั้งแรกคนหลักพันครับ แต่ครั้งที่สองคนเริ่มมามาขึ้นมาขึ้นจนปิดเวทีวันนั้น คนสองหมื่นว่าพี่น้อง ผลสุดท้ายเราชนะ เพราะถ้าเราชนะอุ่นนั้นได้ผมอยากบอกพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ทุกเขตว่า เราต้องไม่กลัวพรรคอื่นแล้ว นี่คือศึก <coughs> ที่ใหญ่ที่สุดแล้วเราหนามาได้ ศึกอื่นๆเป็นเรื่องเล็ก ทีนี้ถ้าพี่น้องติดตาม หลังจากเราหนาทั้งเขตหนึ่งชุมพร เขตอกสงขลาแล้วกระแสประชาธิปัตย์เริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ผมทำโพอยู่เลยกัน แต่ผมไม่บอก แต่ผมอยากประมาณประเมินสถานการณ์ไปเรื่อยๆดีขึ้นมาก แต่ มันก็สะดุดมั่งนะครับประชาธิปัตย์ เราต้องทำใจเราต้องนิ่งเราต้องมีสมาธิ ประชาธิปัตย์เหมือนเรืออยู่ในมหาสมุทรเลยครับ เป็นเรือเขา แต่ว่าวัสดุที่ทำมันเป็นไม้อย่างดีเลยนิ่มก็ไม่ขึ้น สีมันอาจจะตกไปมั้งกับบางครั้งบางช่วง แต่ถ้าไปเล่เรือลำอื่นมันเล่สีสดๆสวยๆพี่ครับ แต่บางที่เล็ก บางๆเราโดดจากเรือเราไปอยู่เรือดู ผมว่าดีไม่ดีรัวในเวลาสั้นๆเพราะฉะนั้นผมบอกพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ เทไม่ค่อยมั่นใจออกอาการลังเล ผมอยากให้ พี่น้องชาวประชาธิปัตย์ย้อนไปดูอดีต นะครับผมมันมาประชาธิปัตย์ หลังว่าพวกท่าน ใครในภาคใต้ที่ออกจากประชาธิปัตย์แล้วไปประสบความสำเร็จมั้ง มีมั้งไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นคงในตรงนี้ครับ มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเรามั่งเราร่วมพลัง ช่วยกันแก้ช่วยกันปรับ ว่าประชาธิปัตย์นี่ตอนนึงเดียวมันได้ครับ กลับมานำตรงระดับประเทศแน่นอน ที่นี่พี่น้องที่เคารพครับ วันนั้นถ้าพี่น้องเจ้าประชาธิปัตย์ภาคใต้จำได้เราประชุม ประชาธิปัตย์ภาคใต้ เราลงมาตีกันชัดเจนนะครับ ว่าจังหวัดไหน ที่มีความพร้อม แปลว่าได้ผู้สมัครครบแล้วเราก็เปิดที่เดียว นะครับ แล้วเปิดได้หญิงใหญ่ นะครับอาจจะมีคนมาฟังปราศัยสักสามพันสี่พันห้าพันคนแล้วแต่ เมื่อสงขลาผมนี่ครับ กล่าวเขต ครบ เราประชุมกันแล้ว ว่าทุกคนเดินหน้าเสียงต่างกล่าวเขตเหมือนที่บอกพี่น้องเล็กเดียว เราประดึกกำลังเป็นหนึ่งเดียว เปิดสงขลาเสร็จต่อไปเราอาจจะเวียนไปที่พร้อมแล้ว เช่นกระบี่พร้อมแล้ว นะครับยังไม่ได้ที่พร้อมยกยกทับกันไป กระแสมันขึ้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 นนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับผมอยากเรียนกับพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ว่า เราถึงเวลาแล้วที่ต้องนับหนึ่งผนึกกำลังกันให้จับ ให้แน่น นะครับ ผู้สมัครสสก็ทำทราบข้อกับหนึ่งหลักสามัคคีกันสองปรับบุคลิกตัวเอง ให้เป็นคนใจถึงปืนได้สามข้อมูลปลอม มาบวกกับความเป็นประชาธิปัตย์ดรเฉลิมชัยศรีอ่อน บวกโดย ตันจุลินลักษณะวิสิทธิ์บวกกับปีดิพลบวกผมก็ไป ไปเสริมตับ แล้วบวกข้อที่สามก็คือนโยบายที่เราจะรวมกันทำ เพื่อพัฒนาภาคใต้เพื่อพัฒนาประเทศ ผมเชื่อเหลือเกินว่า สามส่วนนี้มารวมกัน ประชาธิปัตย์ไม่แพ้ใครแน่นอนในภาคใต้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ผมยืนยันกับพี่น้อง ถ้าพี่น้องทำตามกันมานี่ทั้งหมด ในการเลือกตั้งรอบหน้าครับ ประชาธิปัตย์จะกลับมายิ่งใหญ่ แล้วชนะอย่างขาดลอยแน่นอนครับขอบคุณขอบคุณมากครับพี่น้องครับ